ระยะที่ที่มันเกิดขึ้นเลยเขาจะไปมองสะอึกสะอื้นกับพระที่สึกไปอันนั้นมันของเน่าของเหม็นของที่น่ารังเกียจมึงจะไปแค่เสียดายมันทำไม
หลวงตาครับอย่างนี้
ฮะ
อ่าถ้าพระผู้ใหญ่สึกไปเยอะๆอย่างนี้แล้ว
มันไม่ได้ใหญ่หรอกนะมัน
อ่าหมายหมาย
ใหญ่สำหรับสมมุติที่เขา
ครับ
อุปโลกกัน
หมายถึงตำแหน่งมันว่างเยอะหลวงตามองว่าไงครับ
โอ้โหอย่าไปสนใจเลย <laughs> มา
รอน็อตรอน็อตบวช
พวกนี้เขาเดี๋ยวเขาก็แจกเหมือนภูมิใจไทยนั่นแหละ รัฐมนตรีว่างไปแปดตำแหน่งเดี๋ยวเขาก็แบ่งกันเองนั่นแหละอย่าไปสนใจเลยนะแต่หลวงตามองนะนัยยะบางทีอ่ะพวกเรากำลังมองที่ประเด็นมันผิดหลวงหลวงเขาไม่ได้มองหลายๆแง่เงี้ยเกิดประโยชน์มากเลยนะอ่ะเกิดประโยชน์มากเลยใช้สมองไปในแง่แล้วนะกูอยากให้มีไอ้กอล์ฟเนี่ยสักร้อยคนเลยนะฮะ
ทำไมครับหลวงตา
เออจะได้หนาวหนาวร้อนๆพวกกิเลสตัณหาเยอะๆเนี่ยพวกหน้าไม่อายเนี่ย มันยังแฝงอยู่เยอะถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปมันไม่ยอมสึกเลยนะน่ะดูอย่างเงี้ยมันยังมีอีกเยอะนะมันไม่อายกินข้าวชาวบ้านเขาอะเขาจะพูดที่กูขึ้นแล้วนะ <laughs> เข้าใจไหมมันไม่อายเลยนะเนี่ยพระเราเนี่ยหลวงตาพูดต้องมีความกตัญญูสอนเขาเรื่องกตัญญูกตเวทีกตัญญูต่อยอดโยมที่เขาใส่บาตรให้กินเนี่ยข้าวชาวบ้านเขาเนี่ยกตัญญูยังไงเขาปฏิบัติให้มันถึงศีลถึงธรรมแล้วก็นำเอาธรรมะมาให้เขาดิจริงไหมล่ะโอ้ยอันนี้นำจากความทุกข์นำจากความไม่ดี
ไม่รู้เต็มเต็มเน็ตไปหมดเลยตอนนี้
นำจากความเสื่อมนะแล้วมันใหญ่ตรงไหนอ่ะมันจะต่างอะไรกับโจรมหาโจรอ่ะนี่ดีนะไอเบียร์มันบอกมหาโจรอ่ะนะกูยังไม่ได้เคยพูดวันนี้กูพูดซะนี่แหละมหาโจรเลยเออเข้าใจไหมเออบนเกินนะนะพวกนี้เข้าใจไหม
ตาครับแล้วพอขอขอเข้ามาครับพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว มีแนวทางอะไรในฐานะที่หลวงตาก็ เป็นพระ
มันไม่มีหรอกแนวทางแนวทางก็คือปฏิบัตินั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงนักปฏิบัติ
แต่แต่ แต่ก็จบปรำปรริญญาธรรมเก้าหมดนะครับในนั้นก็
เขา โอ้โห กูอยากให้ร้อยกับประโยคอะนะ กิเลสตัณหายังเต็มอยู่เนี่ย นะมึงเห็นไหมเอาหัวไปให้เขาลูบเล่นอยู่นั่นแหละ บางองค์เนี่ยใส่กางเกงไปนอนอยู่เนี่ย อะนอนในเตียงเขาแล้วก็กลับมาตอนเช้าก็มาใส่สบงออกไป ให้เขากราบเขาไหว้อยู่เนี่ยมึงไม่อายไง อย่าไปพูดถึงเลยพวกนี้อย่างอายมันไม่มีนะอย่าไปพูดถึงเรื่องคำว่าใหญ่เลยพระไม่มีมันเปรตชัดๆอ่ะนรกชัดๆหลวงตาเคยพูดนะพระนี่ตกนรกเยอะที่สุดพระนี่ลงสู่อบายเยอะที่สุดโยมเขายังมีจิตศรัทธาใส่บาตรนะแต่พระเราไม่มีจิตใต้สำนึกที่จะระลึกถึงคุณเขาเลยจะบอกให้แล้วแล้วจะไปเสียดายมันทำไมอ่ะก๊อฟจัดการเลยก๊อฟ อ่าอ่านะเดี๋ยวยังยังมีคนหนึ่งนะที่เขาส่งรูปมาให้กูยังมีอีกคนนี้เนี่ยโอ้นะสวยกว่านั้นเลยอีกขับรถหรูเหมือนกันฮะ
เรียบร้อย หลวงหลวงตาครับถ้ากรณีมีประเด็นอย่างนี้เนี่ยเราควรที่จะชำระกันหลังบ้านไหมครับหลวงตา
โอ้ยชำระไม่ได้หรอกเพราะมันแฝงอยู่มันมีอยู่ทุกสังคมไม่ว่าสังคมตำรวจไม่ว่าอะไรละมีหมดเพราะว่ามันเอาคนทำทั้งหมดคนมันย่อมมีดีมีชั่วจริงไหมถ้าจะไปพูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกตัวนี้มันไม่มีฮิริโอตปะไม่มีอย่าไปพูดถึงธรรมะเลยนะเข้าใจไหมเอออย่าไปพูดถึงความรับผิดชอบอย่าไปพูดถึงคุณธรรมเลยมันไม่มีหรอกเข้าใจไหมมันไม่ละอายมันด้านมันมืดมันบอดเข้าใจไหม
แล้วอย่างพระบางองค์บอกโดนวางยาอย่างนี้ถือว่าผิดไหมครับเจตนาของพระองค์นั้น
อ๋อ โอ้อย่ามาพูดเลยมาวางกูสิมะเอาไวอาก้าผสมน้ำให้กูกินดิฮะจริงไหมล่ะอย่าไปโทษนั่นโทษนี่เลย
เออในข่าวเป็นอย่างนั้น
ฮะ จำไว้มันต้องมีเด็เป็นพระผู้ใหญ่มันต้องมีก่อนจะไปคุยกับใครต้องมีพระอุปถากมีโยมติดตามอยู่ใกล้ชิดที่จะพบกับผู้หญิงเขาก็มีวินัยอยู่แล้วเนี่ยฮะแล้วที่รับหูรับตามึงเข้าไปได้ยังไงถ้ามึงมีเจตนาปกปิดไปทำเขาอะฮะอันนี้ไปนอนอยู่บ้านเขานั่นแหละอย่าลืมนะในเส้นเงินที่บิ๊กเต่าตรวจเนี่ยกูว่านี่เป็นส่วนน้อยเงินสดนะเยอะเงินกฐินผ้าป่าเป็นเงินสดไงแบงค์ยี่สิบเป็นกระสอบมั่งบ้านอีก๊อฟกูว่ากูจะบอกให้เอาเงินศรัทธาเขานี่แหละมันรู้ว่ามันจะหนักขนาดไหนล่ะกรรมหนะเวจีนรกอ่ะจะบอกให้เนี่ยพูดแล้วด้วยความเมตตาสงสารนะไม่ได้พูดด้วยเพราะความอะไรเลยนะมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ดีมันไม่มีส่งเสริมเลยล่ะนะ มันส่งเสริมแต่ความไม่ดีอ่ะความระยำเลยนะเนี่ยใช่ธรรมดานะเลวไม่ใช่เลวธรรมดาเลวระยำเลยนะอะพูดอย่างนี้เลยเออนี่พูดด้วยศีลด้วยธรรมนะ ไม่ได้พูดด้วยอย่างอคติอย่างอื่นนะพูดด้วยศีลด้วยธรรม อ่านะอ่า
ขอโอกาสหลวงตาครับแล้วที่หลวงตาเทศน์เมื่อเช้าว่าเหมือนอ่ายังเหมือนเด็กๆอยู่นี่หมายถึงประเด็นไหนครับ
เด็กคือปัญญาอ่อนไงปัญญาไงอ่าไม่ได้ละอายพระพุทธเจ้าเลยไม่ได้อายบุรพาจารย์เลยเข้าใจไหมอ่านะแล้วอย่างเงี้ยล่ะมึงจะไปเสียดายมันทำไมวะ ฮะโอ้นะหรือเสียดายข้าวสุกที่ให้มันกิน จริงไหม
แล้วผู้ที่ศรัทธามาแล้วจะทำใจยังไงล่ะครับหลวงตา
อืม ก็มึงศรัทธาผิดก็เรื่องของมึงอะ พระดีๆเยอะแยะแต่มึงไปอ่านแต่เจ้าคุณอย่างเงี้ยเนี่ยมันเรียกว่าเจ้าคุณทั้งหลายนะดีก็มีเนาะ อ่ากูว่าเจ้าคุณหรือเจ้ามือก็ไม่รู้ตอนนี้ เข้าใจไหม
ร้อยคูณร้อย
จริงๆนะก็พระไม่ได้ปฏิบัตินะ ฮะ กิเลสตัณหามันแค่ไปเห็นง่ามก้นเขามันก็ไปแล้วฮะไปว่าแต่กอบเลยคนอื่นมันก็เยอะแยะเนี่ยแม่หึงหวงกันอยู่เนี่ยเรียกว่าพระองค์นี้มีเมียหลายคน พูดอย่างนี้เลยล่ะมันฮะแต่ไม่รู้ใครล่ะกูก็ไม่ว่าอย่างนั้นล่ะ ที่กูรู้มาบางทีมีสามสี่นั่นน่ะนะ เออนะแต่ยังสู้กูไม่ได้นะกูมีเก้าคนนะเมียเนี่ยก่อนบวชเนี่ย <laughs> ประกาศไว้ก็เลย <laughs> ฮะ จริงไหม นี่คือพระ เมื่อเช้าเนี่ยหลวงตาฟังว่าพระพวกนี้เนี่ยนะอย่างเขาเล่าข่าวอย่าง หนุ่มกรรชัยเนี่ยอะอย่าง พุทธอภิวันเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นไหมเขาสะท้อนอะไรให้เราเห็นนะจริงไหมเขาสะท้อนอะไรให้เห็นข่าวเนี่ยเราเอาข่าวนั้นเป็นวิกฤตก็ได้นะมองปัญหาให้เห็นนี่มันเป็นวิกฤตที่ดีมากถ้าเราเอาตัวนี้มาทำใช่ไหมสำนักงานพุทธเนี่ยอย่าไปพูดถึงเลยอย่าไปพูดถึงเลยเออเนี่ยเนี่ยเขาบอกถามหาไม่เจอเนี่ยนะมันจะไปเจอได้ยังไง เนาะ เออตอนนี้เข้าเนื้อไงเข้าเนื้อไงเข้าใจไหมเออพูดอย่างเงี้ยแหละอีกูน่ะซัดเอาซัดเอาจริงไหมซัดกูเป็นละลอกละลอกเป็นไงล่ะทีนี้กรรมของมึงอ่ะ ฮะนี่กินเงินกินเงินชาวบ้านเขาเหมือนกันนะพวกนี้พวกข้าราชการเนี่ยกินเงินภาษีไงก็เหมือนกับพระนี่แหละ งั้นต้องมีหนึ่งห้าเจ็ดแล้วเนี่ยเห็นไหมจริงๆนี่ตำรวจเขาทำงานอย่างหนักเขายังไม่เปิดเผยและยังมีอีกเยอะจะบอกให้โอ้ยเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ยโอนเงินให้พระองค์นี้โอนเงินค่าบ้านให้ไอ้ก๊อฟเห็นไหมยังบอกว่าไม่ได้โอนทั้งที่มีสลิปอยู่ มันโกหกมึงยังไม่ต้องสัมภาษณ์มันหรอกพวกเนี้ยไม่มีหลักฐานจับไม่ทันเนี่ยมันไม่มันด้านมันจะบอกให้ จำไว้พวกนี้โง่หลงต้องห่วงเนาะเอาแค่นี้ก่อน
ครับ ครับหลวงตาขอสุดท้ายหน่อยครับระเบิดเวลามีอีกไหมครับหลวงตา
มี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 เนี่ยตอนนี้ตอนนี้อ่าตอนนี้ศาสนาเราพวกสังคมพระเราเหมือนกับอ่าสามชายแดนภาคใต้เลยล่ะ <laughs> จริง จริงต่อไปนี่จะหนักกว่านี้ก็ดูละโอเคแค่นี้ก่อน
ครับสาธุครับ
ขอบคุณหลวงตาครับ